ชุมทางดาวทอง
เนย รัตติยาชีวสาวโรพริตตี้สาวสวยที่วันนี้เธอพร้อมแล้วที่จะมาทำให้คุณตกหลุมรักเสียงของเธอ
สวัสดีค่ะ เนยค่ะ รัตติยาชีวสาโรค่ะ ถึงหนูจะดูเรียบแต่หนูเฉียบนะคะพี่
สวัสดีค่ะ
ครับผม
น้องเนยดูยัง
หน้าตาน่ารักแบบนี้
เลยนะครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 17 ปีค่ะ
ใช่ไหม
ยังเด็กจริงๆ
พ่ออายุ17เอง
ทำไมต้องเสียงดังเสียงดังทำไม ป้าเสียงดังทำไมคะ
วันนี้
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
เรียนที่ซูเปอร์สตาร์คอลเลจวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดงค่ะ ที่ทองหล่อค่ะ เป็น
อ๋อซุปเปอร์สตาร์ตรง55ตรงซอยสะพานข้ามสะพานมันก็เจอเลย
สอนให้ทุกคนแบบว่าพร้อมมาเป็นศิลปินเลย
ใช่ค่ะ
นี่ที่โรงเรียนเนี่ยข้างล่างเขามีแบบเวทีเลยนะ
อ๋อเหรอ
มีเวทีห้องกระจกเลยใช่ไหม
ให้โชว์ใช่ไหมคะ
แล้วก็ข้างบนมีห้องซ้อมดนตรี
อ๋อ
นะฮะ
เราเรียนสาย
สายนิเทศการแสดงค่ะ
นิเทศการแสดงตรงเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้มาผลงานเพลงอะไรคะ
ผู้สาวขาเลาะค่ะ
อ่ะมาดูกันเลย
สาวขาเลาะเลยค่ะ
เฮาแค่ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ที่ฮู้วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด เพียงจอกแนมซ่อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หูอายมีเขาน้องกาสิบ่คอแข็งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้ว่าจะคิดจังใด ติดรอยังพอแก่ได้แต่ติดใจอ้ายน้องไปบ่เป็นจะเป็นจังใดดอกไฟปริญญาหูแต่ว่าเอามายากเย็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นเพียงหน้าอายซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเขาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันหน้าทองผู้สาวขาเลาะ ไอ้บอ
ใจหายใจคว่ำ ตกใจหมด
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นปะลูก
ตื่นเต้นค่ะ
น้องครับ
ค่ะ
ถึงน้องจะร้องผิดร้องถูกบ้างร้องเพี้ยนไม่เพี้ยนบ้าง ให้อภัยหมดครับ มันดูดีไปหมดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูนะทุกคนเป็นอะไรเนี่ย พี่หมูค่ะ
เป็นคนใต้ใช่ไหม
คนใต้ค่ะ
เก่งมากที่เอาเพลงอีสานมาร้องนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดภาษาคนใต้คนบ้านเดียวกัน ขอใช้คำว่า ยังอรอไม่เต็มที มันต้องอ้อรอกว่านี้อีกหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียนที่ซูเปอร์สตาร์นานยังคะ
จะปีหนึ่งแล้วค่ะ
โอเค ก็ต้องฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ยังเต้นไม่ถูกจังหวะเท่าไหร่นะใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก
ดูดีดูดี
อย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวมาเป็นวัดสิ
ดูดีไปก่อน
เชื่อกรรมการฝั่งนี้ไม่ได้ไปฝั่งนู้นเลยดีกว่าค่ะ
พ่อฮะ
เสียงของหนูก็พลิกไปพลิกมาแต่ก็ถือว่า <laughs> ทำได้ดีสู้เขาได้นะ ขอให้
ครับผมว่านะ คือการร้องเขาเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นจะต้องมาประกวดแล้วล่ะเอาตรงที่ว่าด้วยความสามารถเมื่อกี้เนี่ยการเต้นการร้องของเราเนี่ยจะสู้พวกแดนเซอร์ข้างหลังเขาไม่ได้ไงไอ้ตรงเนี้ยมันจะผิดฉะนั้นจริงๆอ่ะเป็นนักร้องมันต้องมีอะไรมากกว่าแดนเซอร์ข้างหลัง ใช่ไหมครับ
ก็อย่างว่าแหละน้องต้องไปฝึกมานะคะ ฝึกพลังเสียงมาเยอะๆ ชอบน้องเนยตรงที่น้องเนยมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็มีความน่ารักมีความใสๆในตัว